สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมเบียร์นะครับจากร้านรถมือ2 PD Car Center นะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถเก๋งราคา 200,000 กว่าบาท เครื่อง 1,500 นะครับ แล้วก็เป็นรถซ่อมง่ายนะครับผมสามารถเข้าอู่ไหนก็ได้นะครับ วันนี้ผมมาแนะนำรถคันนี้เลยครับผม รถ Toyota Vios นะครับ เป็นเครื่อง 1.5G นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ปี 2013 นะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังหาอยู่ หรือว่างบมีอยู่ใน 200,000 กว่าบาทนะครับผม คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ผมแนะนำนะครับเพิ่งจะเข้ามาใหม่แล้วก็นำมารีวิวให้ลูกค้ารับชมเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ ไปรับชมกับรถได้เลยนะครับผมก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาลูกค้าทุกท่านไปรับชมกับห้องเครื่องก่อนนะครับผม อันนี้นะครับ ห้องเครื่องนะครับเป็นรถเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับผม 4 สูบนะครับ เดี๋ยวลองมารับชมเครื่องนะครับ ก็ลองมาชมที่ ภายในห้องเครื่องดูนะครับ ดูซุ้มดูคานหน้าดูฝากระโปรงนะครับผม ก็รถเดิมเลยนะครับคันนี้ เป็นรถที่เดิมแล้วก็สวยมากสำหรับคันหนึ่งของเราเลยนะครับผม โอเคครับ ลองรับชมดูนะครับผม ใหม่มากครับคันนี้ เครื่องเดินเรียบสะดวกครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ ไปชมกับด้านในห้องโดยสารนะครับ ไปรับชมเลยครับผม ครับ ตัวนี้นะครับจะมีพวงมาลัยมัลติฟังชันนะครับผม แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นพวงมาลัย AIRBAG ABS นะครับ AIRBAG คู่เลยนะครับ รุ่นนี้เป็นตัวรุ่นท็อปสุดแล้วนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ลูกค้าลองดูที่พวงมาลัยดูที่หัวเกียร์นะครับผม มีความ ใช้น้อยนะครับ แล้วก็ สะอาดสะอาดนะครับ ผ่านการฆ่าเชื้อมาอย่างดีนะครับผม คันนี้เลขไมล์ แสนต้นๆนะครับคันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพามา ชมกับ ด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังเบาะสะอาดสะอาดนะครับผม ยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ โอเคครับ แผงประตูนะครับ เดี๋ยวชมแผงประตู โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะพาลูกค้าทุกท่านไปชมกับด้านหลังนะครับ อันนี้นะครับด้านหลังก็ สภาพดีนะครับ เดี๋ยวลองรับชมดูนะครับ ด้านหลัง เดี๋ยวผมจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ ไปรับชมกับสภาพรถจะมีความสวยงามเพียงใดนะครับ รับชมได้เลยครับ อันนี้นะครับ ลูกค้าลองดูตามผมได้เลยนะครับ คันนี้สภาพดีมากนะครับ ลองดูภายนอกนะครับ แม็กยางพร้อมใช้นะครับคันนี้ นี่ครับลองเดินดูนะครับ สภาพรอบนอก โอเคครับลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ผมได้พาลูกค้าทุกท่านได้มารับชมกับรถ Vios คันนี้นะครับเป็นปี 2013 สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ ชอบแล้วก็สนใจสามารถเข้ามาดูรถ คันจริงๆได้นะครับได้ที่ร้านหรือ คนที่ไม่สะดวกมาก็สามารถโอนเงินเข้ามาจองของรถกับเราได้นะครับแล้วเราจะมีบริการ พนักงานจัดไฟแนนซ์นะครับวิ่งไปหาลูกค้าท่านถึงบ้านเลยนะครับผม ก็ยังไงลองปรึกษากันดูก่อนนะครับว่าพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยผมสามารถที่จะส่งพนักงานของผมเนี่ยเข้าไปบริการได้ไหมนะครับก็ยังไงเบื้องต้นก็ลองโทรมาสอบถามมาพูดคุยกันดูก่อนนะครับเรื่องรายละเอียดอาชีพเรื่องเงินดาวเงินผ่อนนะครับก็ยังไงเรื่องรายละเอียดของตัวรถเนี่ยสามารถชมได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างหรือรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับที่โพสต์ด้านล่างนะครับผมโอเคครับก็ยังไงสนใจสอบถามได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ